ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ลองทำคลิปวิธีการเป็นอาชีพโน้นอาชีพนั้นมาเยอะเหมือนกันนะก็สนุกดีเหมือนกัน คราวนี้อ่ะเอาอันนี้บ้างก็แล้วกันนะครับสำหรับ how to การเป็นหมอบ้างอ่ะตามฉบับเทนโดโซจิผู้ก้าวไปบนทางสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งโครกอัพพุ่ง <laughs> แล้วก็ถามว่าพี่เทพเทนโดเนี่ยเป็นหมอได้ยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่ามันเป็นยังไง ในคาบุโตะตอนที่ สิบหก นะเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือมีหมอผ่าตัดคนหนึ่งที่ที่จู่ๆก็มีร่างก๊อปปี้มาถึงสามตัวด้วยกันและโผล่มาในเวลาเดียวกันทำให้ตัวหลักและตัวประกอบบางตัวถึงกับสงสัยเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยทีนี้คากามิก็เลยปลอมตัวไปสืบสวนที่โรงพยาบาลที่ที่หมอคนนี้ทำงานอยู่นะช่วงที่กำลังซักประวัติคากามิอยู่เนี่ยหมอคนนี้เนี่ยก็บอกว่างั้นตรวจก่อนก็แล้วกันนะครับ คุณหมอเทโดจิ เอ๊ะเอ๊ะ what the fuck แล้วคากามิก็ถูกวินิจฉัยได้ว่าต้องผ่าตัดเลยโอ้โหแล้วผ่าตัดแบบไม่ฉีดยาสลบด้วยนะผ่าตัดเยี่ยอะไรไม่ฉีดยาสลบมีดหมอกำลังได้ที่แล้วแต่ว่าเทนโดเนี่ยก็ขอยกเลิกการผ่าตัดแล้วก็ให้เหตุผลว่าปวดทางจิตเฉยๆอ่ะเอาจริงๆนะเตะต่อยกระสอบทรายเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยสามารถเป็นหมอได้เลยหรือหรือว่าการเตะต่อยกระสอบทรายนั้นทำให้เขาได้วุฒิแพทย์มาแล้วก็ไปเขียนว่ากูจบหมอมานะแต่จริงกูแค่เตะต่อยกระสอบทรายกูก็สามารถทำหน้าที่นี้ได้แล้วมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยวินิจฉัยแต่ละทีนี่ครับมีกูกุมขมับเลย